สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครูต้อง Channel ครับ ในตอนของครูต้องพาเที่ยว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้การเดินทางไปไหนมาไหนยากลำบากมากๆเลยนะครับ ซึ่งเทียบกับเมื่อก่อนแล้วเราเดินทางไปบ่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะไปอยุธยากันครับ ไปตามดูว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ
ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่นี่เลย วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยานะฮะครูต้องพาเที่ยวมาที่นี่แน่นอนนะฮะหลังจากที่ไม่ได้มาเที่ยวนะฮะหลายเป็นปีเลยทีเดียวนะฮะป้าเราเข้าไปดีกว่าว่าที่นี่จะมีอะไรให้น่าสนใจกันนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราจะเข้าไปนะฮะที่วัดใหญ่ใช่ไหมฮะก็ต้องไป ที่จุดคัดกรองอุณหภูมิก่อนนะฮะเพราะว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเนาะเราก็ต้องแบบว่า มีการ เช็คอุณหภูมิกันนิดนึงโอเคไปเข้าไปกันเลยจ้า
วัดใหญ่ชัยมงคลตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะอยุธยา เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งในสมัยอยุธยา จุดเด่นที่น่าสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลก็จะเป็นสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นนะครับ ภายในวัดจะมีเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยาเลยนะครับ ทุกคนรู้หรือเปล่า ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้อีกด้วยครับ ตามข้อมูลประวัติศาสตร์ที่เขาเล่ามากันนะครับว่าวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเดิมชื่อว่าวัดป่าแก้ว หรือว่าเจ้าพระยาไทย ซึ่งนะครับถูกสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1900 นะครับสำหรับเป็นสำนักสงฆ์ของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนที่สำนักรัตนมหาเถระประเทศศรีลังกานั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาภายในวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะครับ ซึ่งนะฮะด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นเจดีย์ที่สำคัญนะครับที่เรานะครับควรที่จะ มาสักการะเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ และไปทราบความเป็นมาของที่นี่กันว่าที่นี่มีความเป็นมาอย่างไรครับ
ในปีพ.ศ. 2135 ครับ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำศึกยุทธหัตถีชนะ มังกยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดีแห่งพม่า ซึ่งพระองค์นะครับก็ได้สร้างพระเจดีย์ใหญ่ที่นี่นะครับ ก็คือนะครับเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ ซึ่งพระเจดีย์นี้ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าสร้างเสริมจากพระเจดีย์องค์เดิม หรือสร้างขึ้นใหม่ทั้งองค์ และถูกขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคลนั่นเองครับ แต่ พี่น้องประชาชนในแถวนั้นนะครับ ก็จะเรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่นะครับ ซึ่งต่อมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองครับ พระเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ 32.40 เมตร สูง 15 เมตร และมีเจดีย์ทิศทั้ง 4 ตั้งอยู่ทั้ง 4 มุมครับ แต่ละองค์นี้จะสูง 12 เมตร ถัดจากฐานจะเป็นฐานแปดเหลี่ยม จนถึงองค์ระฆัง ซึ่งรวมความสูงขององค์เจดีย์จากฐานถึงยอดได้ 62.10 เมตร บริเวณฐานทิศตะวันออกและฐานทิศตะวันตก ถูกลักลอบขุดนะครับ ขุดเข้าไปจนถึงแกนกลางของพระเจดีย์ก็เลยทำให้องค์พระเจดีย์เกิดความเอียงไปทางด้านทิศตะวันตกเล็กน้อยครับ หลังจากทราบประวัติความเป็นมาคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวตามครูต้องมาเลยนะครับครูต้องจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปนะครับ เยี่ยมชมนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านในของพระเจดีย์นี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอ้โหเจดีย์นี่ก็สูงอยู่นะ แต่โอเคไหวอยู่ครับไปครับ
ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะฮะว่า ข้างบนนะครับก็ จะมีอะไรบ้างนะฮะรวมไปถึง ข้างในนะครับ เราจะขึ้นไปไหว้พระยังไงโอ้โหน้องเหนื่อยน้องเหนื่อยไป ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็ คือ ปกติแล้วเขาก็จะมาโยนเหรียญเสี่ยงทายกันนะครับ ข้างล่างจะเป็นเหมือน ปล่องลงไปนะฮะแล้วก็จะมีการโยนเหรียญลงไปนะฮะ ทางเรามีเหรียญหรือเปล่า <laughs> โอเค นี่นะครับ ว่าเราจะลงตรงกลางหรือเปล่านะครับตามมาดู ไม่รอดนะครับ <laughs> ไม่ลงตรงกลางนะฮะโอเคนะครับภารกิจที่วัดใหญ่ชัยมงคลเสร็จสิ้นแล้วนะครับไปกันเลย
อย่าลืมนะครับ วัดนี้นะครับก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ หากใครอยากจะมาสักการะบูชาก็มาได้เลยนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ